แนน
พี่ไม้ตอนนี้แนนจนตอกมากๆเลยอะพี่ไม้ช่วยพาแนนเข้าไปหน่อยนะ
ได้สิงั้นเข้าบ้านก่อนแล้วกัน แล้วนี่ มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นนะ
เมื่อก่อนแนนทำธุรกิจแต่ว่าล้มละลาย แนนไม่เหลือเงินสักบาทเลยที่เมืองนี้แนนก็รู้จักแต่พี่ไม้เป็นที่พึ่งเดียวของแนนพี่ไม้ช่วยแนนหน่อยนะคะ
ได้สิแนนไม่ต้องห่วงนะที่บ้านของพี่ก็พอจะมีห้องว่างอยู่บ้างแนนก็พักอยู่กับพี่ไปก่อน
ขอบคุณพี่ไม้มากๆเลยนะคะแต่แนนจะไม่อยู่นิ่งๆแน่นอนเดี๋ยวแนนจะออกไปหางานทำค่ะ
ดีเลยจ้ะถ้าอย่างนั้นแนนส่งเรซูเม่มาให้พี่ด้วยก็ได้นะเผื่อพี่ไปถามเพื่อนๆให้
ได้เลยค่ะถ้าได้งานเนี่ยจะดีมากๆเลยขอบคุณนะคะพี่ไม้
จ้ะ แนนเนี่ยเขาเป็นญาติฉันเองล่ะค่ะ เขาก็เป็นคนมีความสามารถนะคะ ไม่ทราบว่าในบริษัทของคุณพอจะมีตำแหน่งว่างให้เขาไหมคะ
จริงๆผมว่าคุณก็เป็นผู้บริหารระดับสูงนะครับ การจะรับน้องเข้าไปทำงานเนี่ยผมว่าไม่ใช่เรื่องยากเลยทำไมคุณไม่รับไปเองล่ะครับ
จริงๆถ้าเกิดแนนเขารู้ตัวตนของฉันขึ้นมาฉันว่ามันน่าจะยุ่งวุ่นวายนะคะ ฉันคิดว่าแนนเขามีความสามารถแล้วก็เหมาะกับบริษัทของคุณจริงๆนะคะ
งั้นก็ได้ครับเดี๋ยวผมรับไปเองนะครับ ขอบคุณเลยนะครับ
ขอบคุณมากเลยนะคะคุณทีม
ครับ
พี่ไม้พี่ไม้ แนนมีข่าวดีจะบอก
ข่าวดีอะไรเหรอ
แนนได้งานแล้วนะคะ
จริงเหรอแนน ดีใจด้วยนะ ได้งานทำแล้ว ก็ต้องขยันให้มากๆ
ได้เลยค่ะ งั้นเดี๋ยวแนนขอไปอาบน้ำเปลี่ยนชุดก่อนนะคะ
จ้ะเย็นมากแล้วก็ไปอาบน้ำพักผ่อนเถอะ แนนนี่ยังไม่นอนอีกเหรอนี่ก็ดึกมากแล้วนะ ช่วงเนี้ยแนนหน้าโทรมขึ้นเยอะเลยนะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะพี่ไม้เดี๋ยวก็ใกล้เสร็จแล้ว พี่ไม้ก็ไม่ต่างกันนะคะนอนดึกทุกคืนแต่ทำไมผิวยังสวยอยู่เลย
พี่ใช้ตัวนี้อะจ้ะ นี่พี่ซื้อมาให้แนนด้วยนะตัวนี้ดีมากเลยนะใช้แล้วผิวชุ่มชื้น แล้วก็ทำให้หน้าดูเด็กลงด้วย ลองเอาไปใช้ดูล่ะ
ขอบคุณนะคะพี่ไม้ พี่ไม้นี่ ดีกับแนนจังเลยนะคะ
ก็เราเป็นญาติกันนี่ ยังไงช่วยกันได้ก็ช่วยกันอยู่แล้วแหละ ยังไงก็พักผ่อนนะ ดึกมากแล้วอะรีบเคลียร์งานให้เสร็จแล้วก็รีบนอนไวๆ ขอบคุณค่ะ จ้ะ คุณทีมคะ ที่ฉันมาวันนี้ ฉันอยากจะถามคุณหน่อยนะคะ แนนญาติฉันที่ฉันเคยฝากทำงานกับคุณ ช่วงนี้เขาเป็นยังไงบ้างเหรอคะ
คุณไมค์ครับ ผมกำลังจะบอกเรื่องนี้พอดีเลยอะต้องบอกว่าตอนนี้เธอมีปัญหาเยอะมากเลยนะครับ พอเธอเข้ามาบริษัทเราเนี่ย เธอก็ไปตีสนิทกับประธานโจ ซึ่งเธอเอาข้อมูลของเราเนี่ยไปปล่อยให้เขาเยอะมากเลยครับ ตอนนี้ผมกำลังจะจัดการกับเธอ คุณคงไม่ว่าอะไรใช่ไหมครับ แล้วคุณไมค์ก็ต้องระวังตัวด้วยนะครับ เท่าที่ผมรู้ตอนนี้ เธอกำลังทำตามคำสั่งประธานโจ ซึ่งเขาสั่งให้เธอเนี่ยไปตีสนิทกับกลุ่มออนทัวร์เพื่อเอาข้อมูล ซึ่งแน่นอนครับ ว่าตอนนี้ประธานโจก็ไม่รู้นะครับ ว่าคุณคือเจ้าของบริษัทอะ
ขอบคุณสำหรับข้อมูลเรื่องนี้มากเลยนะคะคุณทีม ถ้าเกิดไม่ได้คุณเนี่ย ฉันคงแย่แน่
ไม่เป็นไรครับคุณไมค์
ๆเอ้าแนน นี่ดึกขนาดนี้แนนจะไปไหนอะ
ไปบ้านเพื่อนค่ะ พี่นอนก่อนได้เลยนะ
แนน แต่งตัวแบบนี้เนี่ยนะจะไปบ้านเพื่อน นี่จะไปหาเพื่อน หรือว่าจะไปหาลูกค้ากันแน่ แนน แนนไม่ได้ทำงานมานานแล้วอะสังคมสมัยเนี้ยตอนนี้มันซับซ้อนมากนะ ยังไงก็ระวังตัวหน่อย อย่าให้คนอื่นเขามาเอาเปรียบได้ง่าย
นี่พี่ พี่ชักจะเรื่องมากไปใหญ่แล้วนะ หรือว่าพี่หมั่นไส้แนนที่แนนเข้าไปทำงานที่บริษัทใหญ่
ๆ แนน พี่จะหมั่นไส้แนนทำไม พี่ก็แค่เตือนเพราะพี่เป็นห่วง
นี่พี่ไม้ พี่อย่าคิดนะ ว่าพี่ให้ที่พักแนนแล้ว พี่จะควบคุมแนนได้ ถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยแนนไม่งอพี่หรอกนะ
แนน
นี่พี่ไม้ พี่เป็นลูกจ้างบริษัทออนทัวร์จริงๆหรอ แต่วันเนี้ยฉันจะมาเจอบอสของพวกพี่ที่เนี่ย พี่ไม่ควรมาเลยนะ
ท่านประธานคะ พอดีมีเอกสารรอให้เซ็นนะคะ
ไหนบอกว่าท่านประธานเป็นผู้ชายไง
เรียบร้อยค่ะ แล้วก็เตรียมเอกสารไว้สองชุดด้วยนะ
ได้ค่ะท่านประธาน
คุณไมค์ครับ ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ คือเลขาของผมเขาไม่รู้เรื่องอะครับ ผมต้องขอโทษจริงๆครับ
พี่ไม้ นี่พี่มันร้ายจริงๆเลยนะ พี่รวยขนาดเนี้ยทำไมพี่ไม่บอกฉันตั้งแต่แรก
แนน ฉันให้โอกาสเธอแล้ว แต่เธอดันอยากใช้ทางลัดเอง แล้วที่สำคัญเนี่ย เธออย่าคิดนะว่าสิ่งที่เธอทำไม่มีใครคนอื่นเขารู้ คุณทีมเนี่ยเขารู้เรื่องที่เธอติดต่อกับท่านประธานโจหมดแล้ว ท่านประธานโจเนี่ย เขาเป็นคู่แข่งทางการค้าของบริษัทเครือออนทัวร์ของเรา เพราะฉะนั้น สิ่งที่เธอทำเนี่ย พวกเรารับไม่ได้หรอกนะ แล้วฉันก็จะไม่ติดต่อกับท่านประธานโจอะไรทั้งนั้น คุณน็อต ตอนนี้เลขาของคุณเนี่ยจะโดนคุณทีมจัดการแล้วนะคะ คุณพาเขากลับไปเถอะค่ะ
ครับ
นี่พี่ไม้ทำไมพี่ไม่บอกฉันตั้งแต่แรกว่าพี่เป็นท่านประธาน ทำไมพี่ไม่ช่วยฉันเลย
แนน การที่ฉันใช้ connection หางานให้เธอเนี่ย ไม่ได้เรียกว่าเป็นการช่วยเธออย่างนั้นเหรอ ฉันเองก็ทำเต็มที่แล้วนะ คนจะกินข้าว ก็ควรกินทีละคำ จะเดินก็ควรเดินทีละก้าว ไม่ได้ใช้ทางลัดอย่างที่เธอทำ ถ้าเกิดเธออยากจะเลือกทางเดินนี้ เธอก็ต้องยอมรับความจริง ว่าสิ่งที่เธอทำเนี่ย มันน่าขายหน้าขนาดไหน จากนี้ไป เราไม่ใช่ญาติกันอีก ฉันจะไม่ช่วยเหลืออะไรเธออีกแล้ว ตอนนี้ก็ออกไปจากบริษัทของฉันซะ ทุกคนที่ดูอยู่หน้าจอตอนนี้ เห็นด้วยกับสิ่งที่มายทำใช่ไหมคะ แนนทำแบบนี้ ไม่สมควรได้รับโอกาสจริงไหมคะ?